ได้ข่าวว่าลูกค้าเนี่ยซื้อ Hair Mask สปาทรีทเมนต์เนี่ย จากที่ร้านช่างใหญ่ไปเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้เลย
กระปุกขาวฝาดำ
กระปุกขาวฟ้าดำใช่เลยค่ะ
ชื่อ Hair Mask เนี่ย
ใช่ค่ะ
ไฟเบอร์เนี่ยเป็นทรีทเมนต์เอาไปทำเองที่บ้านใช่ไหม
เอาไปทำเองค่ะ
เล่าให้ฟังมั่งมันดียังไงมันไม่ดียังไงบอกดิ
ก็ใช้แล้วผมมันก็จะนุ่มแล้วก็ผมไม่ร่วง
เหรอเอานี่ก็รายที่สองแล้วเหรอเนี่ยที่เอาไปใช้แล้วผมไม่ร่วง
ค่ะ ผมไม่ร่วงผมดิ
นี่เป็นหน้าม้าของช่างใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ใช้จริงๆเลย
เหรอ
ซื้อไปใช้เอง
มันแพงไหม
ตอนนั้นซื้อเจ็ด
790 บาทเหรอ
ซื้อไปเท่าไหร่จำราคาไม่ได้อะ
790 บาท
น่ะประมาณเนี้ยค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
แล้วใช้ได้นานไหม
ใช้มาตั้ง4 เดือน5 เดือนแล้วเนี่ย
เหรอแล้วมัน
ใช่ค่ะ
พอใช้ไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างอะสภาพเส้นผม
ก็ผมก็
มันมีความนุ่มมันมีความลื่นไหมหรือว่า
ผมนุ่ม
หยุดผมหยุดร่วงอย่างเดียว
หยุดร่วงแล้วก็
เมื่อก่อนมีเยอะใช่ไหม ผมอะเมื่อก่อนมีผมเยอะ
แต่ ผมไม่เยอะผมบางตอนเนี้ยเยอะแล้ว
เหรอ เอ้า มันมีองค์ประกอบอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
เหรอคาดว่าน่าจะเป็นตัวนี้ตัวเดียว
ก็ใช้เนี่ย น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าใช้ตัวนี้กับใช้
เหรอ อาหารผม
อาหารผม
ตัวไหนเอามาดูดิอาหารผม
ตัวอาหารผมขวดสีชมพูอ่ะ
สีชมพูใช่ไหม
เนี่ยตัวเนี้ยแหละ
เหรอ
เนี่ยนะตัวเนี้ย
อ๋อคือเราใช้ตัวนี้หมัก
ใช่ค่ะ
แล้วใช้ตัวนี้ปิดท้ายในการ
ใช่ค่ะ เวลา
เอาไปนวดไปทาที่ปลายผม
ใช่ เวลาผมแห้งๆ
เหรอ
นะแล้วก็จะใช้ตัวเนี้ยสองตัว
ครับอ๋อครับ
ก็ทำให้ผมดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ครับ บริษัทก็ขายของง่ายขึ้น ลูกค้าก็ได้ใช้ของดีมีคุณภาพ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม ก็ฝากนะ ใครอยากจะสั่งซื้อก็โทรหาช่างอุ้ได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ 062 548 3999 และ Line แอดนะ KASEM อ่านว่าเกษมนะมี at sign นำหน้านะครับวันนี้เป็นเสียงจาก ลูกค้า ผู้ใช้จริงนะ
ที่ใช้จริง
ได้ค่าตัวจากช่างใหญ่หรือว่าบริษัทหรือเปล่า
ไม่ได้ค่ะ
เหรอ
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> เราพูดจากใจใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เรา
พูดจากที่ใช้เอง
พูดจากใจที่ใช้เองใช้มาเยอะไหมหลายอีแบรนด์หลายยี่ห้อไหม
ค่ะ ก็ใช้มาหลายอย่างนะคะ
ครับ
พอดีมาซอยผมที่นี่ก็เลย
ก็เลยช่างอู้ช่างใหญ่แนะนำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมครับทำไมต้องทำช่างใหญ่ต้องทำคลิปไป ให้ทุกคนได้รู้ได้ทราบอ่ะเพราะว่าช่างใหญ่ ไม่สามารถที่จะไปใช้ผมกับตัวเองได้เพราะผมไม่ได้ร่วง ผมช่างใหญ่ก็หนานะครับแต่ว่าต่อไปไม่แน่คงต้องใช้บริการ <laughs> ต้องใช้บ้างถ้ามันหยุดร่วงได้นะเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาสมุนไพรใช่ไหม เพราะสมุนไพรก็เป็นสิ่งที่ดีสมุนไพรไทยอ่ะ อันไหนที่คิดว่ามันจะช่วยให้หยุดยั้ง ผมร่วงแล้วก็ใช้หมดอ่ะทุกคนก็ถามมาช่างใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันหลายยี่ห้อหลายแบรนด์เหลือเกินใช่ไหม ช่างใหญ่ก็เลยไอ้เนี่ยเอา สิ่งที่ลูกค้าที่ ใช้งานจริงอ่ะนะ
ใช้ได้นานเนี่ยใช้ได้นานมากเลย
ครับ นี่ก็เป็น ลูกค้าท่านที่2นะครับที่ใช้ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ไซนอสนะ ที่เขา พูดเองอ่ะ <laughs> ไม่ต้องไปบอกให้เขาพูดนะครับ ไม่ต้องมีสคริปต์อะไรเลยเอาแบบเร็วๆสดๆเลย นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับลูกค้าชื่ออะไรนะ
ชื่อสุภาพรค่ะ
คุณสุภาพรอีกแล้ว
<laughs>
ข้างกูที่ร้านก็ชื่อสุภาพร นู่นแม่ค้าตลาดแม่ค้าขายข้าวแกงก็สุภาพร รู้ไหมเคอรี่พัสดุมาส่งเนี่ย
โหลเลย
ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นปากซอยเนี่ยงงเลยมันจะไปข้ามไปไหนมามันสั่งฝั่งนู้นมาส่งฝั่งนี้ โอ้อะไรวะเนี่ยพัสดุอีกเซเว่นอีกเพราะผมไม่ได้สั่ง เอาก็คุณสุภาพรสั่งในบ้านเลขที่นี้นู่นคุณหันหลังไปนู่นน่ะนี่ หาไปอีก วันนี้ก็ขอให้คุณสุภาพรสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
มีลูกชายก็ขอให้มีลูกสะใภ้สวยๆหน้าตาดีๆรวยๆแล้วก็ตามใจแกอย่าทิ้งแม่นะ ลูกชายชื่ออะไร
ชื่อเอกราช
คุณเอกราชจะดูแลแม่ด้วยนะ ก็ รีบตัดสินใจให้ไวๆหน่อย แม่ก็เหงาแล้วเนี่ยไม่มีหลานเลี้ยงเนี่ย
ไม่มีหลานชาย
ไม่มีหลานชายอีกอยากได้หลานชายถ้าหลานผู้หญิงมาได้ไหม
ได้ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
อยากได้
ขอให้มาเลยทั้งหญิงทั้งชาย
<laughs>
<laughs> ขออวยพรให้ลูกมีลูก สะใภ้นะครับดีๆนะครับแล้วก็ มีหลานให้ไวๆนะครับขอให้เขาพบรักไวๆแล้วกันนะ ดีไหมแม่คำอวยพรผมอะ <laughs> ขอให้เป็นจริงแล้วกัน
รอมาตั้งนาน
<laughs> รอมาตั้งนานเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมลูกค้าถึงอยากมาตัดผมกับช่างใหญ่ครับเนี่ย
ไปตัดร้านอื่นเลยเขาไม่ตัดให้ค่ะ
เอาไม่มีตังค์ไปจ่ายเขาหรือยังไง
เขาบอกว่าตัดไม่เหมือน
ไม่เหมือนอะไร
ช่างใหญ่ค่ะ
อ้าวมันจะเหมือนได้ไงมันช่างใหญ่มันระดับโลก มันไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ช่างโนเนมมั่วซั่วที่ไหนนะ ช่างใหญ่ใช้เทคนิคระดับโลกเนี่ยตัดเนี่ย ทุกมาตัดผมกับช่างใหญ่กี่ครั้งแล้ว
ครั้งที่สองแล้วค่ะ
ครั้งที่หนึ่งประทับใจไหม
ประทับใจมากเลย
แล้วครั้งที่สองอ่ะ
ก็ถูกใจค่ะ
ถึงต้องซื้อซ้ำถูกไหม
ค่ะ
โอเคลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
<laughs> มาจากคลองหลวงจ้า
เป็นหน้าม้าช่างใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นค่ะ
ได้ค่าตัวไหมโฆษณาครั้งเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เคยได้สักที
ไม่เคยได้เลย
<laughs> ถ้าได้ก็ดีใช่ไหม <laughs> ไม่มีค่าตัวให้นะครับ เป็นลูกค้าจริงๆของช่างใหญ่ขอบคุณลูกค้ามากๆสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 และ 548 3999 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและอีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ KASEM อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้ 3 จุดนะครับจุดที่ 1 ก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 จะเป็นซอย พหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่าง 5 ดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวนะครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะครับถ้าออกประตู 3 จะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะครับก็ช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก 1-2 ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาช่างตัดผมคนเก่งไม่มีใครเกินงานของเขาเด็ดทุกทรงตกแต่งไฟบนหัวรองเท้าน้ำปลาดุกเธอจริงๆนะต้องมาตัดกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์คนดังวันนี้กดติดตามอย่าพลาดคลิปใหม่สอนตัดผมสอนสไตล์ทุกปีดี โอ้ รับรองงามแน่นอนเหมือนได้ทอง มือของเขาไว้มาเข้ากับสายลมลูกค้าต้องปลื้มทุกครั้งกลับไปไม่ใช่แค่ตัดผมยังมีเล็บทองแต่งให้สวยงามดูแผนทุกทรงมือจะดังเขาก็ยังติดดินยืนนับเดินแบบถึงนาที